สวัสดีครับ ก็ อืม วันนี้อยากอัด อยากอัดเป็นวิดีโอนี้ก็อยากอัดเป็นแบบไดอารี่เฉยๆนะครับ ก็ เอาลงไว้ให้ตัวเองในอนาคตมาดูอีกทีหนึ่ง วันนี้วัน ที่สามสิบเอ็ด ธันวา ตอน ประมาณตีสองเนาะ อืม ก็อยากจะเล่าว่า อืม ที่มาติดทหารอยู่ ตอนนี้ยังติดทหารอยู่นะ ยังไม่ปลดนะ ก็ อืม ก็อยากจะมาเล่าว่าทำอะไรบ้าง นะครับ ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ผมก็ เป็นอะไรอะ น่าจะเล่าได้แหละ อืม ไม่คือผมก็พยายาม เอ่อ พูด ช่างมันเถอะ โอเค ตอนนี้ก็ทำ หน้าที่ที่ผม มาเป็นทหารก็คือเป็น reception ครับ reception ก็เหมือน อยู่โรงแรม ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่อาคารนันทาภิรมย์นะ อืม อยู่ตรง อยู่แถวพานนกแถวนี้แหละ อืม ก็ ไม่ได้เป็น สายบู๊ถือปืนออกเรือเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ ตอนนั้น ตอนที่ เอ่อ ตอนที่ผม ตอนอยู่กองร้อยแล้วเขาบอกว่าให้เลือกว่าจะมา ว่าจะไป ไปลงที่ไหน ผมก็เขียน ก็เลือก ตอนนั้นเลือกพลาธิการกับ ฐานทัพเรือกรุงเทพ เพราะคิดว่ามันเป็นหน่วยรบ อาจจะแบบได้บู๊นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือน ที่สัตหีบ เอ่อ ของสอรฟกับนยใช่ไหมครับ มันจะ มันจะได้ฝึกแบบรบ ฐานทัพเรือสัตหีบอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่า อืม อาจจะได้ฝึกแบบโหดๆหน่อย ผมก็ แบบประมาณนั้นเหมือนกันอะ ไม่รู้เข้าใจผมว่าในที่ผมเล่าอะ ผมพูดรู้เรื่องไหม เอ่อ นั่นแหละ แล้วก็ ผมเลือกสองพลากับฐานทัพกรุงเทพ แล้วก็ผมก็ได้มา ฐานทัพ ที่กรุงเทพ ปุ๊บ เหตุผลที่เลือกก็เพราะว่า อ่าไม่สิต้องเล่าอันนี้ก่อน พอ พอได้ ฐานทัพเรือกรุงเทพปุ๊บ แล้วก็มันมาถึงวันแยกหน่วย ตอนฝึกฝึกหนักไหมก็ไม่หนัก มันไม่ขนาดนั้นนะทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะ รับได้เลย อืม ถ้าถ้าสมมติมีคนสงสัยนะเออผมก็พูดไป พอแยกหน่วยเสร็จปุ๊บก็เขาจะให้ขนถุงทะเลมา พร้อมใส่เสื้อกะลาสีแล้วก็ อืม แล้วก็ นั่งรถเอ่อรถบัสมาจากสัตหีบ มาถึง ฐานทัพเรือกรุงเทพปุ๊บ ความรู้สึกตอนลง จากบัสก็แบบว่าเอ้ยแปลกตามาก เพราะว่าเป็นที่ที่เราไม่เคยมาเนาะ มันก็เลยแปลกตาแล้วก็ อยู่มาได้สักพักหนึ่งเขาก็จะมีแยกไป เอ่อ เขาจะมีแยกไปอีกทีนึงไป แบ่ง ทหารไปที่นู่นที่นี่ตอนนั้นผมก็ลงไป ไปวังวังนนท์แต่ผมก็ไม่ได้ไปนะ เหมือนแบบ เขาตอนนั้นมีห้าคนใช่ไหมผมอะอยู่อยู่ในห้าคนนั้นด้วยเว้ยแล้วก็ เหมือน เขาก็เหลือเอาแค่สามคน อืม แล้วก็ไม่ได้ไป อยู่นั่นอยู่ในฐานทัพ ตรงนั้นก็ทำอะไรมั่งอะ กวาดขยะ เหมือนที่ภาพที่หลายคนเห็นอะ ตัดหญ้า อะไรทำนองนั้นอะอืมแล้วก็ เสร็จปุ๊บแล้วก็มัน แล้วก็มีโอกาสหนึ่ง เหมือน มีรุ่นพี่เขาทำ อะไรผิดสักอย่างนี่แหละแล้วก็เขาที่อยู่ที่เนี่ยนะแล้วก็เขาก็ได้กลับไปอยู่ข้างในนู้นแล้วก็เขาจะเอาคนข้างในอะ ออกมาปุ๊บแล้วก็ผมอะก็อาสา ยกมือออกมา อืมแล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ อืมก็นั่นแหละไม่รู้จะเล่าทำไมนะแต่ก็ มา อืม ตอนนี้ก็ นั่งเข้าเวรนะครับ ถ้าถามว่าที่นี่ทำอะไรมั่งก็ รับโทรศัพท์ ทำความสะอาด นู่นนี่นั่นก็เป็น reception ทั่วไป อืม มาทหารใครบอกว่าผอม ไม่จริงนะครับ งั้นผมว่าผมอ้วนนะ ถ้าผมกลับมาดูวิดีโอตัวเอง ผมน่าจะตลกมากตลกตัวเองที่ทำอย่างนี้นะ ก็ดีครับ ถือว่ามันทหารนี่ก็ เหมือนได้ทบทวน ตัวเองเยอะขึ้นเนาะ มีเวลาคิดเยอะตัดสินใจปลดไปเราจะไปทำอะไรดี อืม แต่ก็อยากลงวิดีโอต่อนี่แหละ ไม่รู้จะไม่น่ามีใครดูหรอก แต่อยากอยากลงอยากลง หกนาทีแล้วอะ ผมไม่อยากตัดนะ ขี้เกียจอะ ไม่ดีเลยขี้เกียจแต่ไม่อยากตัดเลยอะ เจ็ดนาทีแล้ว พูดอะไรอีกอะ อืม อืม ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ แต่ถ้าอยากอัดอีกก็ อาจจะมาอัดอีก